สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องป๋าหนุ่ยทุกท่านนะครับ วันนี้นี่อาจจะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ไม่น่าจะเกินสิบนาที ก็ฝากการรับชมกันให้ตลอดคลิปนะครับ หลังจากที่ มีข่าวว่าว้าเนี่ย จะมีการถอนกำลังออกภายในสามเดือน ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นข่าวมาอยู่ประมาณ สองสาม วัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ย ก็หายคลายกังวลกัน แต่ว่า ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะฮะ ก็มีข่าวลือออกมาอีกนะครับว่า ว้าจะไม่ถอนกำลัง ออกจากพื้นที่ที่ตัวเองยึดครองอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ มันก็กลายเป็นประเด็นนะครับที่หลายฝ่ายเนี่ยก็เกิดความกังวลกันว่าเอ๊ะมันจะเกิดสงครามไหมมันจะยิงต่อสู้กันไหม มีนะครับหลายฝ่ายก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะได้ข่าวที่ถอนกำลังแล้วเนี่ย ขอเวลาสามเดือนเนี่ยตกลงมันเป็นเฟกนิวไหม หรือว่ามันเป็นมันมันมันเป็นเรื่องจริง แล้วว้าเนี่ยนะครับจะถอนกำลังออกเมื่อไหร่ หรือว้าพร้อมที่จะสู้กับไทย ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า โดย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 ทางการทหารแล้วเนี่ย นะครับต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า วันนี้เนี่ยรัฐบาลก็ดีกองกำลังทหารของเราก็ดี มันไม่ได้ทำงานไปในทางเดียวกัน แต่เอาละนะครับตรงนั้นเราไม่ไปพูดถึง เราจะพูดถึงว่าหน้างานเนี่ย ก็คือกองกำลังผาเมือง อยู่หน้างาน กองทัพภาคที่สามเป็นเจ้าภาพ นะครับเราได้มีการยื่นโนติสนะครับหรือยื่นเอกสารเนี่ย ไปทางว้าว่าให้มีการถอนกำลังออก ภายในวันที่สิบแปดก็คือวันพรุ่งนี้สิบแปดละนะครับ หลังจากนั้นมาตรการต่อไปมันไม่มีไง คือทางกองทัพภาคที่สามก็ไม่ได้บอกมาตรการต่อไปว่าหลังจากสิบแปดนี้แล้วเนี่ย จะดำเนินการยังไงต่อ แต่ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ทางกองกำลังผาเมืองร่วมกับกองทัพภาคที่สามก็น่าจะได้มี การพูดคุยกันโดยเฉพาะยิ่งฝ่ายเสนะครับ ฝ่ายเสและฝ่ายยุทธการเนี่ยเขาจะนั่งเขาจะต้องนั่งโต๊ะคุยกันว่า จะวางแผนยังไงต่อไป เรื่องการศึกสงครามเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนนะลองนึกไปถึงเรื่องของนวนิยายที่เป็นวรรณกรรมสามก๊ก ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการต่อสู้ในการแย่งชิงก๊กกันเนี่ยนะครับหรือแย่งชิงหัวเมืองต่างๆเนี่ย มันก็ล้วนแล้วแต่จะมีเรื่องลับลวงพรางมาทั้งนั้น นะครับอย่างที่บอกฮะ ในส่วนของสายทหารเขาก็บอกว่า จะต้องมีการถอยกันเกิดขึ้นจริงนะครับเพียงแต่ว่า ว้าเองเนี่ย อาจจะขอช่วงเวลาหนึ่งเพื่อหาทางลง คือพูดง่ายๆว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเป้านะครับเปลี่ยนเป้าในการ ในการทำศึก อาจจะไม่ใช่ไทยเพราะว่าถ้าลองนึกถึงสภาพตัวเราเนี่ย ถ้าประเทศไทยจะต้องไปรบกับอเมริกาหรือไปรบกับจีนเนี่ย ผมถามว่าไทยจะไปไหม ไม่มีทางไปแล้วครับยังไงก็ไปไปก็คือแพ้เขาอะด้วยทั้งอาวุธ สภากำลังสภาอาวุธต่างๆอาวุธยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราสู้ใครไม่ได้เลยระหว่างจีนกับสหรัฐ ก็เหมือนกับว้าครับ ว้าเป็นเพียงกองกำลังกองกำลังหนึ่งซึ่งมีกองกองกำลังอยู่ประมาณไม่เกิน ห้าหมื่น คน มีอาวุธที่ดีที่สุดที่ว้ามีอยู่ในขณะนี้ในมือเลยก็คือฮอฮอติดกันชิปนะครับคือติดปืนกลติดจรวด นะครับแล้วก็โดรนนะครับโดรนทิ้งระเบิดก็มีอยู่แค่นี้ครับที่ว่าเด็ดๆที่ว่าเจ๋งๆเลย ส่วนรถถังปืนใหญ่อะไรพวกนี้เขาคือเขามีน้อยมาก แล้วก็รถถังปืนใหญ่เขาเนี่ยก็ไม่ใช่อาวุธที่ดีที่สุดในขณะที่ในในขณะนี้ ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์แบบนี้เนี่ย นะครับว้ากำลังเล่นเกมการเมือง นะครับกำลังเล่นเกมการเมืองอยู่ ประกอบกับจีนเองเนี่ยก็ไม่ได้สนับสนุนว้าเต็มที่ เพราะตอนนี้จีนเองเนี่ยก็มีศึกหลายด้าน นอกจากจะมีปัญหาไม่เข้าใจรัสเซียแล้วยังยังเตรียมที่จะทะเลาะกับเกาหลีเหนือ แล้วมาวันนี้เนี่ยนะครับ จีนก็ประสบปัญหา กับพม่า คือพม่าตอนนี้ก็นะครับหันไปทางรัสเซีย หันไปพึ่งรัสเซียโดยไม่พึ่งจีน เขมรหันไปพึ่งอเมริกาไม่พึ่งจีน แล้วเขมรเองเนี่ยครับก็ประกาศว่าจะไม่เข้าร่วมโครงการนะ เจ ซี แอล หรืออะไรวะผมก็จำไม่ได้ C ซี แอล วี ซี แอล วี เออใช่ ซี แอล วี โครงการพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจโดยมีจีนเนี่ยเป็นเจ้าภาพแล้วก็มอบหมายให้เวียดนามเนี่ยเป็นผู้ดูแลโครงการ ซี แอล วี ดังนั้นจีนตอนนี้เนี่ยนะครับประสบปัญหาหลายด้าน จึงจีนและจีนเองก็ไม่ไว้ใจว้าด้วย นะครับโกกั้งก็ยังอยู่กับจีนผมยังมองซะด้วยซ้ำว่า นะครับถ้าถ้าเกิดว้าจะฮึกเหิมโดยไม่ฟังคำสั่งพี่ใหญ่เนี่ย ผมว่าโกกั้งกับกลุ่มตาอางเนี่ย นะครับจะเป็นตัวกำจัดว้าใต้ ผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะครับมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วว้าเหนือกับว้าใต้เองเนี่ย จริงๆเขาก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันนะครับเพราะว่าว้าเหนือน่ะมันมีผู้นำอยู่ อยู่ห้าคน ผู้นำว้าใต้มีสองคน แต่กองบัญชาการวะกองบัญชาการว้าเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่มันอยู่ที่ว้าใต้ ฉะนั้นเนี่ยการที่ว้าใต้เนี่ย จะไม่ถอนกำลัง แล้วก็อ้างว่าเพื่อความสันติภาพเราไม่อยากจะเผชิญหน้ากับกองทัพไทย นั่นคือลูกเล่นของเขา แต่ผมเชื่อว่าในพื้นที่ตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าว้าเนี่ยจะต้องมีการขยับ ในที่นี้เนี่ยหมายถึงการขยับเลยฮะการขยับถอยร่นเข้าไป แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะถอนถอนกำลังออกออกหมดจากเขาหัวล้านเขาคอม้าอะไรพวกนี้และอีกหลายจุดต่างๆที่เขายึดครองเอาไว้เนี่ย ผมไม่เชื่อ นะครับว่าเขาจะถอยไปทั้งหมดเพียงแต่ว่าถอยบางส่วนคือขยับแก้เกี้ยวกันนิดเดียวเท่านั้นเองคือหนึ่งเนี่ย ทางกองทัพเนี่ยผมว่าได้คุยกันแน่นอน แต่เขาจะคุยอะไรกันเนี่ยเราไม่มีโอกาสรู้ ฉะนั้นคนไทยหลาย คนไทยหลายคนด้วยกันเนี่ยที่พยายามออกมาแสดงความเห็นหรือออกมา แสดงความเห็นในในเชิงกดดันกองทัพเนี่ยผมว่ามันไม่มีผลหรอกครับกองทัพเขาเขาจับตาดูอยู่ทุกตลอดเวลา ต้องเข้าใจว่าพื้นที่บริเวณนั้นมันเป็นแหล่งผลประโยชน์ นะครับมันมีคนที่ได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นหลายฝ่าย ผมเคยบอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยไทยเนี่ยจะไปคุยกับพม่าพม่ามันก็ไม่คุยกับเรา เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยดันทะลึ่งไปส่งตัวแทนไปบอยคอตพม่า ไม่สนับสนุนพม่าซึ่งพม่ามันก็รู้อยู่ และไปทำในช่วงที่เราเรากำลังเกิดข้อพิพาทอยู่กับว้าด้วยดังนั้นถ้าถามว่าจะจับมือพม่ามาขีดสีตีเส้นตรงนี้ แน่นอนผมว่ามันเป็นไปไม่ได้พม่าไม่มาอยู่แล้วแล้วจีนเองก็ไม่ออกตัว แต่จีนจะอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับจีนก็จะไม่เปิดหน้าออกมาออกตัว ดังนั้นว้า พม่า ไทย นะครับสามฝ่ายสามฝ่ายเนี่ยต้องคุยกัน ถ้าเกิดว่าคุยกันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่อง ถามว่าว้าก็จับตาดูไทยเหมือนกันว่าไทยจะขยับยังไง แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ายังไงเสียแต่ ว้าก็ต้องถอย แต่จะถอยแบบมีเชิง หรือจะถอยแบบด้วนๆไปเลยคือกูถอนกำลังออกเลยอันนี้ซึ่งเป็นไปไม่ได้คือยากมาก แต่ถ้าถอยแบบมีเชิงก็คือบางพื้นที่เนี่ยนะครับ บางพื้นที่ของของเขาแต่ละลูกเนี่ยที่มันล้ำมาในไทยเนี่ย มันก็ไม่ได้ล้ำมามากมายไม่ได้ล้ำมาถึงโอ้โหที่เป็นสิบสิบกิโลงี้ไม่ใช่ นะครับบางพื้นที่ก็ล้ำมาอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรบางพื้นที่ก็ล้ำมาอยู่ประมาณห้ากิโล นะครับเขาว้าก็จะขยับไอ้ส่วนในที่ที่มันล้ำมาไม่เท่าไหร่เนี่ย ว้าอาจจะขยับให้ทางไทยดูให้ทั่วโลกได้รู้ว่าเออเรามีการถอนกำลังออกจากจุดนี้แล้วนะและเราพยายามที่จะถอนออกไปอย่างต่อเนื่อง นะแต่ส่วนระยะเวลาอะไรยังไงเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็คงจะไม่มีการกำหนดเส้นตาย ส่วนกองทัพไทยเองก็คงเห็นว่าเออว่ามีเจตนาดีและเริ่มถอนและเริ่มอะไรก็ กองทัพก็คงไม่ได้ไปขีดสีตีเส้นอะไรไว้บอกว่าให้คุณถอยตามเวลานี้ แต่จะมีการจับตาดูอยู่ตลอดเวลา นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่คนกำลังพูดกันหนาหูว่านะครับ สำนักข่าวนะครับของ อาร์ ดี เอฟ หรือ อาร์ เอฟ เอ ของของทางทางพม่าก็ นะครับซึ่งกระจายเสียงไปยังประเทศลาวประเทศกัมพูชานะกับประเทศเขมรนี่แหละ ที่ว่ามีการมีการนำคำพูดของบุคคลคนหนึ่งซึ่งไม่ทราบว่าเป็นใคร แล้วก็มาอ้างตัวว่า เป็นผู้แทนของว้าซึ่ง ประกาศว่าว้าจะไม่ยอมถอนออกจากพื้นที่ที่ตัวเองถือครองอยู่ แล้วก็ว้าพร้อมที่จะรบอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงนี้ผมจะให้ตั้งข้อสังเกตให้พวกท่านเห็นกันนิดหนึ่งนะครับว่า ในการทำศึกสงครามนั้นเนี่ย ถ้ารู้ว่าตัวเองเนี่ยด้อยกว่าเนี่ย ย่อมที่จะไม่บังอาจย่อมที่จะไม่เหิมเกิมที่จะไปทำศึก นั่นมันหมายถึงว่าความสูญเสียมันเกิดขึ้น และว้าใต้เองก็ไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่โตมโหฬารอะไร เพียงแต่ว่าว้าใต้เนี่ยนะครับมันมีมันมีสถานที่ที่ผลิตยาเสพติดซึ่งนั่นคือหัวใจ ดังนั้นเนี่ยนะครับเสียงที่เราจะยินตามสายไม่ว่าจะออกไปทางสื่อพม่าก็ดีไม่ว่าจะออกไปทางสื่อ ทางทางเขมรก็ดีออกไปสื่อลาวก็ดีที่มีการอ้างตัวว่าตัวเองเป็นนายทหารหรือผู้นำนะครับ ของชนเผ่าว้าเนี่ยนะครับประกาศว่าไม่ยอมถอยแน่นอนพร้อมรบกับไทยผมผมไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้และผมก็ไม่เชื่อว่าคนที่พูดนั้นเนี่ยเป็น เป็นคณะผู้บริหารหรือตัวแทนบริหารของของกลุ่มว้า ยังไงก็เป็นไปไม่ได้ ก็เหมือนกับกรณีที่ไม่กี่วันมานี้ก็พบว่ามีคนแอบอ้างว่าเป็นทหารว้าพร้อมที่จะรบกับไทย เนี่ยมีคนอ้างมาสองคน นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่เชื่ออยู่แล้วว่ามันเป็นทหารว้าผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นพวก พวกพม่าหรือพวกว้า อะไรเงี้ยแบบนึกสนุกแล้วมาทำคลิปมาทำ เอ่อมาทำคลิปเล่นสนุกสนุกกันนะครับเหมือนกับท้าทายอะไรประมาณนี้เท่านั้นเอง นะครับส่วนการเปิดเผยของของสื่อพม่าที่เอามาลงกันและจนกระทั่งทำให้คนไทยเนี่ยเอาเสียงสนทนาเนี่ยไปกระจายกันบอกว่าโอ้โหนี่พม่าไอ้ว้าเขาไม่ยอมแล้วนะว้าเขาจะสู้แล้วนะ เขาจะทำทุกอย่างนะเพื่อป้องกันเพื่อป้อง ป้องกันแนวแนวเขตของเขาอะไรของเขาเนี่ยเราก็พร้อมรบกับไทยเนี่ย ผม โดยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมไม่เชื่อว่าไอ้คนที่พูดคนนั้นเนี่ย เป็นทหารว้าหรือเป็น ผู้ผู้นำระดับสูงของว้าที่ออกมาพูด นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เรายังไม่ได้รู้อะไรกันเลยยกเว้นว่าเพียงแต่ว่าสายทหารกับสายทหารเขาคุยกันเท่านั้นเองแล้วก็มีข่าวหลุดออกมานะครับแต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าจะไม่มีการรบจะไม่มีการยิงกันเกิดขึ้น นะครับเหตุที่ไม่มีการยิงไม่มีการรบกันเกิดขึ้นผมเชื่อว่าว้าอาจจะถอนกำลัง ในบางพื้นที่เท่านั้นเองเพื่อแสดง ให้ไทยเนี่ยได้เห็นเจตนาอันดีของว้าว่าเราพยายามที่จะถอยแล้ว แล้วกำลังทำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ไม่ขีดเส้นใต้ว่าภายในวันที่เท่าไหร่เพียงแต่ว่าไทยขอให้เห็นว้าเนี่ยถอยออกไปเท่านั้น นะครับก็ถือว่ามีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ดีแล้ว ส่วนเรื่องอื่นๆเดี๋ยวเจรจากันต่อได้และเรื่องนี้นี่นะครับเรื่องว้ากับไทยเนี่ยจะใช้เวลากันอีกหลายปี ผมเชื่ออย่างนั้นครับว่าอีกหลายปี แต่ผมไม่เชื่อในสิ่งที่ผมได้ยินมาจากหลายๆช่องที่เขาเอามาเปิดเปิดกันว่าเฮ้ยไอเนี่ยเสียงของของผู้นำว้านะไอนี่เสียงของผู้บริหารสูงของว้านะเขาเขาออกมาไม่ยอมแล้วนะเขาจะลบแล้วนะ ผมฟันธงผมไม่เชื่อ นะครับวันนี้มันลับลวงพรางสงสงครามจิตวิทยา ต่างฝ่ายต่างก็ปล่อยของกันออกมามันจึงเกิดเรื่องลับลวงพรางกันเกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่มันสรุปได้ณเวลานี้เลยคือเรื่องของไทยกับว้านั้น ยังคงต้องดำเนินการเจรจากันอีกไปอีกหลายปีทีเดียว นะครับสำหรับคลิปนี้นี่นะครับถ้าท่านเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับท่านก็สามารถที่จะนำไปใช้นำไปตัดต่อหรือยกไปทั้งชุดเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านทั้งหลายเห็นว่ามัน เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับท่านที่อยากจะสนับสนุนช่องป๋าเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ช่องป๋าได้มี ทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้ออกมานะครับก็สามารถ โดเนทได้ผ่าน คิว อาร์ Code หรือเลขบัญชีก็ได้ สำหรับคลิปนี้จะยาวไปหน่อยนะครับแต่ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบพระคุณครับ